มีตะเกียง6อันมีตรงไหนบ้างมีใครรู้ รู้สึกว่าอันแรกจะอยู่ตรงป้ายเลทเนี่ยแหละนะนี่ไงสีเขียวๆนี่ จะเป็นตาเขียวๆแบบนี้ โอเคอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งแล้วก็มีตรงไหนอีกทุกคน อันนี้พี่จะอัดคลิปไปด้วยนะครับผมเดี๋ยว อันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สองอยู่ไหนมีใคร รู้ ที่หนึ่ง มันจะเป็นตาเขียวๆใช่ไหม ที่เรือ รับ quest จากไหนเนี่ยรับ quest จากที่เนี่ยแหละ เนี่ยจากผู้หญิงคนนี้ รับ quest อยู่ไหนวะทำไมพี่เจออันเดียววะ อันที่สองอยู่ไหนผมเจอครบแล้ว มีที่ไหนบ้าง หลัง tower หนึ่งอันเหรอ เฮ้ยตรงนี้หนึ่งอันโอเคนี่ตรงนี้มีหนึ่งอันอยู่แถวนี้ นี่ไงใช่ปะ ใช่นี้ปะไม่ใช่อ่ะ มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่ปะ อันนี้เอาไว้ลองอ๋อ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงมัน <laughs> กดคลิกไม่ติด <laughs> พี่กดคลิกไม่ติด ก็คืออันนี้อันที่สองโอเค ปึ๊บ แล้วก็ สองอันละอีกอัน อยู่ตรงไหนอีกด้านหลัง tower ด้านหลัง tower เหรอ อ๋ออยู่บนนี้เหรอ ไม่ใช่ ไหนวะ ชั้นกลาง เฮ้ยนี่ก็อันนี้อ่ะอันนี้ใช่ปะ ไม่ใช่เดี๋ยว ชั้นกลางนี่ไงจะแล้วโอเคอันที่สาม แล้วก็ อันที่สาม เราตามพี่จะตามไปใครรู้ตรงนี้หาหมดแล้ว สามอันแล้วอันที่สาม นี่ไงนี่ใช่วะไม่ใช่ มีใครกระโดดดึงๆอยู่นี่ไง อันที่สี่อะโอเค ตามน้องพีไปแล้วกันน้องพีรู้อ่ะ เดี๋ยวอีก2อัน เอาเหลืออันเดียวนี่ว่ะมันมี5อันเนี่ย มันมีกี่อันทั้งหมด5อันเหรอ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ หลังคาแดงที่สุ่มคอสมิกโอเคขอบคุณครับ ไหนวะหลังคาแดง นี่ไง ใช่ปะ โอเคครบแล้ว โอเคครบแล้วครับผม เดี๋ยวได้อะไรบ้างไว้กดรับดู นี่ อู้ได้แสนเลยเหรอโอเคเดี๋ยวมาสุ่มตัวละครกันต่อ แล้วก็อะไรนะ quest อันอีกอันหนึ่งอันนี้ ลง rate 100วันนี้จะเอาให้ผ่านเลยนะ แล้วก็สุ่มตรงนี้ดูดิได้อะไรบ้าง สุ่มไปไม่ได้พี่ สุ่มไม่ได้พี่ สุ่มไม่ได้พี่ทำไมอ่ะทำไมสุ่มไม่ได้ ทำไมสุ่มไม่ได้อ่ะ โอเคตะเกียงครบแล้วมันบั๊กหรือผมบั๊กเองไม่แน่ใจ สุ่มได้ดินี่ไงเดี๋ยวจะสุ่มเลยแล้วกันนะอ๋อมันมีโอกาสได้ในเลท แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้ลูฟี่วะเนี่ยไม่ใช่อ่ะตัวอะไรวะเนี่ยตัวสุดท้าย สุ่มเลยแล้วกันนะ สุ่มได้ เกลือ สุ่มอีก เกลือ สุ่มอีก เอ้ยลุก <laughs> ใช่ป่ะลุกป่ะ เท่โอเค เอ้ยนี่ไง damage 70% damage 80% โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลง raid นะไปลง raid กันทุกคน เดี๋ยวพี่จะตัดเดี๋ยวพี่จะไป ฝากแบกก่อน